เมื่อคืนนี้นะครับ Blizzard นะครับ ปิดเซิร์ฟเวอร์ Overwatch นะครับผม1เรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมอัปเกรดระบบเป็น Overwatch 2 นะ ที่มาแทน Overwatch 1 เลย เกม Overwatch 2 นะฮะ จะเปิดให้เล่นนะฮะ ตามเวลาประเทศไทยคืนนี้ตี 2นะฮะ ของวันที่ 5 ตุลาคมนี้ และสามารถดาวน์โหลดไฟล์เตรียมรอเล่นได้ตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มตรงนะฮะ Overwatch 2 นะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญหลายอย่างนะฮะ เช่นเปลี่ยนระบบการเล่น เป็นทีม 5 vs 5 นะฮะ แทน 6 vs 6 นะฮะ เดิม และเปลี่ยนโมเดลธุรกิจมาเป็น Free to Play ไม่ต้องจ่ายเงินซื้อเกมแล้ว
นะฮะใครที่เป็นสายเกมแบบนี้นะครับใครที่เป็นแฟนเกม Overwatch นะครับก็ นะฮะโอนถ่ายมานะครับเป็นเวอร์ชันใหม่และเป็นเวอร์ชันต่อนะครับก็อยากเล่นนะเพราะตอนนี้มันฟรีแล้วดิใครก็เล่นได้
ฟรีแล้ว
ฮะ อยากเล่นเหลือเกิน อ่ะ มานี่ดีกว่าฮะ ไอเรื่องของ Airpods Pro 2 ฮะที่ก่อนหน้านี้เปิดตัวมายังไม่ขายในไทยล่าสุดตอนนี้ pre-order ได้แล้วนะครับ นี่ นะฮะ Airpods Pro 2 ที่เปิดตัวในงานFar Out นะครับ ที่มีเปลี่ยนชิปใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่นะฮะทำให้โอ้โหดีกว่ารุ่นแรกอ่ะ
จริง
นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ Apple ยังไม่มีกำหนดวางจำหน่ายในไทยนะครับแต่ล่าสุดหน้าเว็บ Apple นะครับมีปุ่มซื้อได้แล้วขึ้นปุ่มซื้อแล้วกดได้เลย
ว้าว ว้าวอย่างโอ้ราคาเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว
สนนราคาอยู่ที่ 8,990
อ่ะขายไตกัน <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
หยอกหยอกหยอก
ซื้อตอนนี้นะคะเขาบอกว่าจะส่งมอบวันที่
นะ
20-28 ตุลานะครับยังรับหน้าร้านที่ Apple Store ไม่ได้นะครับทั้งสองสาขาเลยนะครับยังไม่ได้สักร้าน
โอเค
นะฮะก็ใครซื้อนะคะก็รอจะส่งที่บ้านเอาแล้วกัน
ข่าวต่อไปนะฮะเกี่ยวกับ Twitter นะครับผม เริ่มเปิดให้ใช้งานแล้วนะสำหรับการแก้ไขทวิตนะฮะที่เรียกร้องกันมานานแสนนานเนี่ย โดยต้องเป็นลูกค้าบริการสมาชิกรายเดือนนะฮะ Twitter Blue และมีผลกับผู้ใช้งานเฉพาะแคนาดา ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ก่อน ส่วนในอเมริกานะฮะจะได้เริ่มใช้งานเร็วๆนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ Twitter โชว์ตัวอย่างว่าทวิตที่ถูกแก้ไขจะสามารถจะแสดงผลอย่างไรนะฮะซึ่งจะแสดงประวัติการแก้ไข โดยผู้ใช้งานสามารถแก้ไขข้อความได้ 5 ครั้งภายใน 30 นาที
นะฮะน้ำตาจะไหลนะครับไปที่สุด Twitter ก็มีกับเขาทันทีนะครับ
นะครับผม
นะฮะ YouTube ก็มีนะฮะ
หลังจาก
Facebook ก็มี
Facebook ก็มี หลังจากนี้ Twitter มีแล้วนะครับผมนะฮะ นะ
แต่นี่เพิ่งมานะครับเดี๋ยวก็ทยอย
เพิ่งมา
เพิ่มเข้าไปนะฮะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ก็ดีอย่างหนึ่งครับ
เออ